สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอนะคะ จะนำวิธีการทำเต้าหู้นิ่มหรือเต้าหู้อ่อน มานำเสนอให้กับหลายๆท่านที่อยากจะรู้ค่ะ วิธีการก็ไม่ง่ายไม่ยากนะคะ มีเทคนิคนิดหน่อยค่ะ ให้ทำตามนี้นะคะ จะได้เต้าหู้นิ่มๆ เนื้อเนียนๆแบบนี้ค่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากการล้างถั่วซีกนะคะ สัก สามถึงสี่ รอบจนน้ำใสแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมง หรือใครจะแช่ข้ามคืนเลยก็จะยิ่งดีนะคะ จะได้ปั่นง่ายค่ะ เสร็จแล้วก็มาล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะเอาถั่วเหลืองซีกนี้นะคะ ไปปั่นค่ะ ทำเหมือนเต้าหู้แข็งนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ ปั่นกับน้ำสะอาดนะคะ แล้วเราก็เอามากรองกับกระชอนแล้วก็ผ้าขาวบางค่ะ ก็กรองออกมาให้ได้น้ำเต้าหู้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำไปต้มค่ะ ให้เขาเดือดครั้งแรกนะคะ ตอนเดือดครั้งแรกก็จะฟูขึ้นมาเต็มที่เลยค่ะ ก็ปิดไฟเลยนะคะ เพราะไม่งั้นก็จะล้นหม้อค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟใหม่แล้วก็ต้มต่อไปอีก ห้า นาทีค่ะ ตอนต้มนะคะ ก็คนเรื่อยๆ อย่าให้เต้าหู้ของเราไหม้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามาผสมแป้งมัน สอง ช้อนโต๊ะนะคะ กับเจี๊ยกอนะคะ หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็อีก หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ ผสมคนกับน้ำนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็เอาไปเทใส่หม้อเปล่าไว้นะคะ หลังจากนั้นให้เราไปเอาเต้าหู้ที่เราต้มเดือดๆลงมาเททันทีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่ตะกร้าที่เราเอาผ้าขาวบางรองไว้แบบนี้ทันทีเลยค่ะ เน้นว่าเททันทีนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักสองนาทีให้เขาเซตตัว แล้วก็เอาผ้าขาวบางเนี่ยแหละค่ะปิดไว้ แล้วทับด้วยภาชนะที่มีฐานเรียบ ตามด้วยภาชนะที่มีน้ำหนักค่ะ หรือจะเป็นเขียงเป็นครกก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ สำคัญสุดก็คือเย็นสนิทค่ะ แล้วเราค่อยมาเปิดดูนะคะว่าเต้าหู้ของเราจะเป็นแบบไหน วันนี้ที่ทำนะคะ ฐานตรงตะกร้าไม่เรียบ เต้าหู้ก็เลยจะบิดเบี้ยวนิดหน่อย แต่มาดูเนื้อของเขาค่ะ ตัดออกมาแล้วนะคะ เนื้อของเขาเองจะมีความหยุ่นนะคะ ผิวจะนี่เรียบเนียนแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็มีความหยุ่นเด้งๆด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าทำแล้วนะคะ ตามสเต็ปที่บอกไปนี้ รับรองได้เนื้อเต้าหู้ที่เรียบแบบนี้ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกินไหมเธอ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ